ขอโทษคุณราชจริงๆนะ ที่มีใช้วิธีการสกปรกแบบนั้นมาบีบคุณ มันไม่ยุติธรรมเลย
ผมน่าจะเป็นห่วงคุณ คุณอย่าไปโกรธท่านเลยนะ คิดว่าเพื่อความสบายใจของท่านนะ คุณก็ควรยอมทำตามใจท่านบ้าง
ฉัน ให้ฉันไปจากชีวิตคุณงั้นเหรอ
ไม่ใช่ ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น เพื่อให้ท่านหายโกรธคุณ อย่างเช่น ท่านชวนคุณไปยุโรป คุณไม่น่าจะไปกับท่าน แค่15 วันเอง งานทางนี้ผมจัดการได้
คุณต้องการให้ฉันไป15 วัน หรือว่าตลอดไปกันแน่คะ
ที่ผมแนะนำอย่างนี้เพราะผมไม่อยากให้คุณกับทางบ้านเนี่ยผิดใจกันมากกว่านี้ต่างหาก ลำพังผมเองไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรจริงๆ ไม่เอาไม่ร้องไห้สิครับ
ใครจะว่ายังไง ฉันไม่สนใจทั้งนั้น เขาจะเข้าใจยังไงฉันไม่สนใจ ฉันสนใจแต่คุณคนเดียว ตราบใดที่คุณยังต้องการฉัน ฉันยินดี ที่ ฉันยินดีที่จะอยู่ ฉันพอใจที่จะอยู่ ดีกว่า หนีไปในที่ที่ไม่มีคุณ
อะไรคะ คุณมินคะ คือ ว่า คุณระนะคะ คุณระพาผู้หญิงมาที่บ้านนี้
เหรอจ๊ะ
ค่ะ หนูน่ะไม่ชอบเลยค่ะแหมทำท่าเป็นผู้ดีจัดแต่งตัวโก้ใช่ และยังพาไปที่บ้านโน้นด้วย ไปเยี่ยมคุณลูกหมีอะค่ะ คุณนายท่านน่ะก็ไม่ชอบเลย ท่านไม่ยอมมาร่วมโต๊ะอาหารด้วยเลยค่ะ แล้วเนี่ย ตะกี้ก็เพิ่งออกไปก่อนหน้า คุณมาแป๊บเดียวไปกับผู้หญิงอีกคนด้วยค่ะ
ตอนนี้ฉันชักเพลียๆแล้วช่วยยกกระเป๋าเข้าห้องทีเถอะ
ค่ะ คุณมิ้นคะ คุณมิ้นจะเป็นลมอีกไหมคะ
ทำไมล่ะ
ก็หนูจะได้เตรียมยาดมไว้ก่อนนะคะแล้วก็ยาหอมด้วยอะค่ะ
ไม่ต้องหรอกขอบใจ
คุณมิ้น หนูรักคุณมิ้นนะคะ หนูว่า คุณมิ้นน่ะ ดีกว่าผู้หญิงทุกคนที่หนูเคยเห็นมาเลยอ่ะ คุณนายท่านก็พูดอย่างนี้ หนูเองนะคะ หนูก็อดห่วงคุณมิ้นไม่ได้ หนูก็ไม่อยากเห็นคุณมิ้นไม่สบายใจ แต่มันก็อดไม่ได้ค่ะ หนูรักคุณมิ้นมากจริงๆนะคะ ยังไงยังไงอ่ะ หนูก็เป็นพวกคุณ
ฟางเส้นบางๆถักทอประสานเป็นรัง ใบไม้เป็นดังหลังคา ฟางครั้งละเส้นสร้างรังให้สวยขึ้นมา เพียงพอพึ่งพาพอพักพิง เราก็มีความฝันเหมือนนกที่สร้างรัง บ้านเพียงสักหลังสวยสดใส รังที่เธอกับฉันสร้างมันด้วยความเข้าใจ เราจะเติมแต่งไป ด้วยใจที่รวมเป็นดวงเดียว เรียงร้อยคืนวันผูกพันประสานเยื่อใย ทอฝันในใจทุกวัน
มิ้น
มีรักเป็นฟางสร้างรังที่หวังด้วยกัน เป็นรังของเรารัง
มิ้น กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อตอนหัวค่ำนี่เองค่ะ
แล้วทำไมไม่บอกผมล่ะ ผมจะได้ไปรับไง
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะกลับเที่ยวบินนี้
ก็นั่นน่ะสิ ผมเองนึกว่าคุณจะกลับพรุ่งนี้เลย เอ๊ะ ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณด้วยนะ
จะเติมแต่งไปด้วยใจที่รวมเป็นดวงเดียว
ไปอาบน้ำก่อนนะคะ ฉันก็เพิ่งได้นอนตอนหัวค่ำคุยอยู่เรือนนั้นจนดึก
ทอประสานเป็นรัง ใบไม้เป็นดังหลังคา
อืม
สร้างรังให้สวยขึ้นมา พอพึ่งพาพอพัก
ผมไปอาบน้ำก่อนก็ได้ เพิ่งหลับนะ